สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ รัฐผลไม้ซิ่งวิ่งข้ามแดน เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู สิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจนะครับ อย่าลืมเพื่อนๆเข้ามากดกระดิ่ง Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาด คลิปใหม่ๆนะครับผม เดี๋ยวให้เพื่อนดูแบบน้ำย่อยก่อน นี่คือเป็นที่กางเต็นท์นะครับ ลานกางเต็นท์ ของอุทยานแห่งชาติ เดี๋ยวจะบอกเฉลยเพื่อนๆนะ อยู่ตรงไหน
ครับ
จะพาเพื่อนๆไปดู ว่าที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ยังไม่ให้ลุ้นให้ลุ้นยังไม่ให้ดู ให้ลุ้นยังไม่ให้ดู ให้ลุ้นแต่ยังไม่ให้ดู อ่ะเฉลยก็ได้ นี่ครับเพื่อนๆดู น้ำตกคลองน้ำไหลนะครับ อุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับ ต้นไม้ น่าจะ100 กว่าปีนะครับ สูงใหญ่มาก เป็นลานกางเต็นท์นะครับ สบายสบายเลยถ้าเกิด มาก็มาพักผ่อน ได้นะครับ เอาดิ นี่คืออุทยานแห่งชาติ คลองลานหรือคลองน้ำไหลนะครับ อีก signature ของกำแพงเพชรอีกที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ข้างบนเป็น น้ำตก เอาอีก
บังป้าย บังป้าย
ต้นไม้ใหญ่ อายุน่าจะ100 กว่าปีนะครับ เป็นลานกางเต็นท์นะครับ ก็มีเวลาก็มากางเต็นท์กัน ได้สบายสบายเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดู ใกล้นะครับ น้ำตกตอนนี้เย็นสดชื่น กันเลยทีเดียว ข้างบนน้ำก็ไหลลงมา ข้างล่างก็จะเย็น นี่ที่คลองน้ำไหลนะครับ แต่ถ้าเกิดไปที่คลองลานน้ำตกจะเยอะมากกว่านี้ เดี๋ยวผมจะแวะไป ลงไปคลอง ไป เดินไปข้างหน้า
น้ำไม่ค่อยเยอะ
มานอน พักผ่อนหย่อนใจกันได้สบายๆยังไงก็ เพื่อนๆมีเวลามาก็ เรียนเชิญนะครับ มาน้ำตกคลองน้ำไหลนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปข้างบน ว่ามัน สวยขนาดไหนนะ ไประวังลื่น ได้ถ่ายช่วงนี้ ห้ามนำ
สูงอยู่นะเนี่ย
พี่ก็มาขึ้นไปพี่เอาขึ้นไปได้ไหมเดี๋ยวผมเอาลงไป ฝากไว้ใช่ไหม เดี๋ยวดูให้มันเกี่ยว
มีขยะไหม
นี่ฝากพี่เขาไว้กัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขามาเอาไปทิ้งก็ได้ ไป โอ้โห โอ้ ขาเนี่ยก้าวไม่ขึ้นแล้วนี่ ละอองน้ำเย็นมากเลย ไปครับเพื่อนๆลุยพร้อมกัน
จริงๆไปตรงนี้ก็ได้นะ ถ่ายแค่ตรงนี้
ที่ไม่ขึ้นไปเพราะอะไรรู้ป่ะ ไม่ไหวเหมือนกันเด้อ น้ำเย็นมาก โอ้ปลานี่ให้เพื่อนๆดูปลานะครับ ปลาตัวใหญ่มากเลย ปลาน้ำตกครับ ปรากฏว่าปลาน้ำตกจริงๆครับเพื่อนๆนี่สังเกตนะครับ สังเกตดูดีนะครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ เป็นปลาธรรมชาตินะครับ ตัวใหญ่มากเลย Signature นะครับเพื่อนๆ ที่นี่คือน้ำตกคลองน้ำไหลครับ อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ บ้านผมเองครับผม ยังไงก็ขอเรียนเชิญเพื่อนๆนะครับ ชาว FC ทุกท่านนะครับ ทุกคนที่เป็นเพื่อนหรือไม่เป็นเพื่อนก็ได้นะครับ เข้ามาติดตามกันนะครับ แล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้ พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม เย็นมากครับ จะลงไป โอ้โห อย่าให้พูดเลย มันเย็นมาก น้ำตกคลองน้ำไหลครับเพื่อนๆ น้ำเย็นมากเลย อู้อู้อู้ ปลาตัวใหญ่มากเลยปลา มันเป็นปลาน้ำตกนะครับ อยู่ในซอกหลืบเนี่ยขยายเพื่อนๆดูดีนะ เพื่อนดูนะครับ ตัวใหญ่มากเลย น้ำตกคลองน้ำไหลครับ หลังจากลงมาแล้ว ขึ้นไม่ไหว อยู่ปลายสุดขึ้นไม่ไหว สูงมาก มีต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้อายุ100 ปี มีนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกัน เดี๋ยวขยายเพื่อนๆดูอีกที แต่ซื้อบัตรที่เดียวนะครับ สามารถที่จะไปเที่ยว ไปน้ำตกคลองลานต่อได้อีก โดยที่ไม่ต้องไปซื้อบัตรเพราะซื้อที่เดียว ก็ได้เที่ยวหลาย ๆ ที่ ก็มีที่พี่เขามากางตรงกางเต็นท์กันนะครับ น้องเขามาเที่ยวกัน ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ น่าจะ100 กว่าปี100 กว่าปีนะครับ สูงมาก ต้นไม้ใหญ่100 กว่าปี แล้วเขา มากางเต็นท์กันนะครับ เดี๋ยว ผมมีเวลา ผมก็จะ มากางเต็นท์กันเหมือนกัน ตอนนี้ เขาน่าจะมีเต็นท์ให้เช่าด้วยแหละ นี่เขามากางเต็นท์กันก็ พักผ่อน พาครอบครัวอะไรมา น้ำใส บรรยากาศดีครับ มีรีสอร์ทให้เช่าด้วย รีสอร์ทให้ พัก น่าจะไม่แพง พาเพื่อนๆมาดูอู้ปลาใหญ่มากเลย ตัวใหญ่ ปลาน้ำตก ปรากฏว่าแห่ ปลาแล้วครับปลาจริงๆแหละ ขยายเพื่อนๆดูเนาะ นั่นแหละครับ ปลาน้ำตก พาครอบครัวมาเที่ยวเล่นกัน พี่ๆเขา แต่ตอนนี้ผมว่าที่คลองลานน่าจะคนเยอะมากแหละเต็มเลยล่ะ จริงๆผมออกมาทำธุระครับ ผมออกจากสวนมาผมก็มาทำธุระ พอดีเขานัดผม บ่ายโมง ก็เลย ถ้ากลับเข้าไปบ้านมันก็เสียเวลาอีกเนาะ เลยแวะมา ที่น้ำตก คลองน้ำไหล แต่ยังไม่ได้ไปคลองลาน ปลาเยอะมาก ปลาเยอะมากครับ ที่นี่คือน้ำตกคลองน้ำไหลนะครับ บ้านผมเองนะครับ อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ถัดนี้ไปประมาณ4 กิโลก็จะเป็นน้ำตกคลองลานนะครับ แต่วันนี้ผมคงไม่ได้ไปหรอกเพราะว่า ผมจะต้องไปธุระนะครับ ไปซื้อ ยาซื้ออะไรเข้าสวน ไว้โอกาสหน้าเนาะ แต่ผมซื้อบัตรได้ละซื้อบัตรที่เดียวตรงไหนก็ได้แก่งเกาะร้อยหรือว่าแก่ง ตะลิ หรือไม่ก็น้ำตกคลองน้ำไหลน้ำตกคลองลานเนี่ยซื้อ ที่เดียวแล้วก็เที่ยวได้หมด ในราคา130 บาท เดี๋ยวถ่ายเพื่อนๆดูเนาะ2 ชั้น 3 ชั้นนะครับน้ำตก ใต้ต้นไม้ใหญ่ ครับก็ได้ดูกันแบบ น่าจะ พอใจกันพอสมควรนะครับเพื่อน ยังไงก็EP นี้ผมขอ จบ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวต่อกัน EP หน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนก็ เดี๋ยวเข้าไปดูกันลุ้นกันอีกทีนะครับผม ครับ EP นี้ขอ จบแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมครับ อย่าลืม เข้ามากดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อแล้วก็กดกระดิ่ง คอมเมนต์กันได้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาด สิ่งใหม่ๆเรื่องคลิปใหม่ๆที่ผมลงไปนะครับผมครับผมสวัสดีครับ